แสบท้อง เจ็บท้อง แสบท้องมากตอนนี้ ทำไงดี
แสบท้อง แสบจริงเหรอครับพี่
แสบท้องมาก
เอ้า
ไปทางไหนนี่
โอ้โห อันนี้คือแสบท้องนะครับทุกคน
แสบท้อง แสบท้อง แสบท้องมาก เห็นอยู่ในโซเชียลจ้าส้มตำเจ๊อ้อยโต๊ะแดงลองมึงดู ก็จะประมาณแบบว่า ค่อนกลางๆนะจักหน่อย ไปแดกก็นัวอยู่แต่ว่า ส่วนตัวสิมักแบบ มันนัวค่ะกว่านี้แบบอีสานค่ะกว่านี้ น่ากินมาก ต้มแซ่บ กระดูก ดี ซอยจุ อุ้ย ตอนกินซอยจุ อย่างของงาม อันไหนมันแดงกว่ากันเนี่ย กินตำบักหุ่งซอยจุแต่อย่างของงามเพราะว่าคนเต็มร้านพี่น้อง เบิ้งคนเต็มร้านเลย โอ้ my god มันกลิ่นเปรี้ยวเลิศ พี่งามบ่นี่
งาม
งามที่บอก
ใช้ลิปอะไรครับ
จิตพักดี